ภายหลังจากปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด อู่ซวยอัด อู่จันโอง ชาวพม่า ตัวแทนการค้าของอังกฤษ และนายหลุยส์ที เลโนเวน ชาวอังกฤษ ได้รับสัมปทานการทำไม้สักในเขตภาคเหนือจากรัฐบาลสยาม โดยได้เข้ามาทำไม้ในจังหวัดลำปาง พร้อมกับหัวหน้างานชาวพม่า โดยการขนส่งไม้ซุง ด้วยการผูกแพล่องไปตามลำน้ำ ซึ่งก่อนหน้านี้การค้าขายจะเป็นแบบกองคาราวาน พ่อค้าวัวต่าง ม้าต่าง อุตสาหกรรมการทำไม้ นอกเหนือจะนำมาซึ่งความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และวัฒนธรรมในจังหวัดลำปางแล้ว ยังทำให้เกิดระบบเศรษฐกิจ และการค้าที่พึ่งพาเส้นทางน้ำขึ้นในภาคเหนือ โดยชุมชนเป็นที่รู้จักคือ ชุมชนกาดกองต้า ชุมชนท่ามะโอ ที่ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ทางการค้า และศูนย์รวมของชาติพันธุ์ต่างๆ ในจังหวัดลำปาง รวมถึงผู้ที่ร่ำรวยจากการค้า ทั้งการค้าไม้และการค้าทางน้ำ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เกิดการพัฒนาระบบรางมายังจังหวัดลำปางครั้งแรก ด้วยขบวนรถไฟภาคเหนือตอนบน นำมาซึ่งความมั่งคั่งและรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ โดยจังหวัดลำปาง หรือเมืองนครลำปางสมัยนั้น ถือเป็นปลายทางของเส้นทางรถไฟสายเหนือในช่วงเวลาที่การทำเส้นทางรถไฟสู่เชียงใหม่ต้องล่าช้า เนื่องจากการขุดเจาะอุโมงค์รถไฟขุนตาล ลำปางในช่วงเวลานั้นจึงถือเป็นประตูระหว่างภาคกลางและภาคเหนือ การเดินรถไฟทำให้เกิดความมั่งคั่งจากความสามารถในการขนส่งสินค้าได้ดีขึ้นในระยะเวลาที่สั้นลง และการค้าดังกล่าวได้เกิดกลุ่มคนที่มีความมั่งคั่งและมีวิธีการปฏิบัติตนต่างจากผู้คนปกติในสังคม หรืออาจจะกล่าวได้ว่าสังคมชนชั้นกลางและชั้นสูง เป็นผลจากการค้าด้วยการเดินรถไฟ และเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงกายภาพ เช่น การเกิดอาคารประวัติศาสตร์ และย่านการค้าที่โดดเด่น ด้านสถาปัตยกรรม ที่ผสมผสานระหว่างตะวันตก และตะวันออก อาทิ อาคารย่านการค้า บ้านพักอาศัย วัด การแต่งกาย และวิถีชีวิตในเมืองนครลำปาง ทำให้ลำปางเกิดย่านชุมชนรถไฟนครลำปาง หรือย่านสบตุ๋ย ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจ เนื่องจากเกิดความสะดวกสบายในการขนส่งและการคมนาคม กลุ่มพ่อค้าชาวจีนจากกรุงเทพและปากน้ำโพ มุ่งเข้าสู่เมืองลำปาง ในฐานะศูนย์กลางการกระจายสินค้าของภาคเหนือ เกิดการเชื่อมกับระบบขนส่งทางเกวียน รถม้า และกองคาราวานพ่อค้า วัวต่าง ม้าต่าง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เมื่อก่อสร้างทางรถไฟจากลำปางไปยังจังหวัดเชียงใหม่เสร็จ ทำให้เกิดการย้ายฐานการค้าของพ่อค้าไปยังจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน เกิดย่านการค้าใหม่สำคัญคือ ย่านตลาดสันป่าข่อย แทนย่านสบตุ๋ยของนครลำปาง และย่านตำบลในเวียงของจังหวัดลำพูน ปัจจุบันเส้นทางรถไฟระหว่างลำปางถึงเชียงใหม่ ยังคงมีทัศนียภาพที่สวยงาม และมีจุดแวะชมต่างๆ ได้แก่ สถานีรถไฟนครลำปาง เป็นสถานีรถไฟรุ่นแรกที่สร้างขึ้นในภาคเหนือ เปิดใช้งานเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก การรถไฟแห่งประเทศไทยได้จัดส่งหัวรถจักรไอน้ำมาแสดงไว้ที่สถานี และกำหนดให้สถานีรถไฟแห่งนี้เป็นสถานีประวัติศาสตร์ที่ต้องอนุรักษ์ไว้ โดยรูปแบบสถาปัตยกรรมของสถานีรถไฟลำปาง เป็นอาคารสองชั้น ก่ออิฐฉาบปูน ผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีปีกสองข้าง เชื่อมกับโถงกลาง เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียล ประดับตกแต่งด้วยไม้ฉลุและปูนปั้น มีตัวอาคารสถานี คลังสินค้า พื้นที่เก็บหัวรถจักรและตัวรถไฟ กาดเก๊าจาว ตลาดรัฐ หรือตลาดเก๊าจาว ตั้งขึ้นตามชื่อของหลวงเสรี เริงฤทธิ์รัตนยนต์ ซึ่งเป็นผู้ว่าการรถไฟในสมัยนั้น แต่เนื่องจากในอดีต พื้นที่บริเวณตลาดมีต้นขจาวสูงใหญ่ ประชาชนจึงเรียกชื่อตามต้นไม้ เพราะเป็นจุดที่สังเกตเห็นชัด ตลาดเก๊าจาวมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ เพราะเป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าของคนพื้นเมืองและคนต่างถิ่นที่เข้ามาค้าขายในจังหวัดลำปาง จากการเดินทางทางรถไฟ ตลาดแห่งนี้อยู่ติดกับเส้นทางรถไฟและสถานีรถไฟจึงเป็นจุดรวมสินค้าขนาดใหญ่ ถึงแม้เวลาจะผ่านไปแต่บรรยากาศการค้าขายยังคงมีกลิ่นอายของผู้คนทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย บรรยากาศภายในตลาดมีสภาพเป็นตึกเก่ามีความงดงามทางสถาปัตยกรรมล้านนาที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน สะพานดำเป็นสะพานเหล็กที่สร้างขึ้นในช่วงเดียวกับการก่อสร้างสถานีรถไฟนครลำปาง บริเวณด้านข้างเป็นทางเดินที่ทำด้วยไม้ ปัจจุบันทางเดินชำรุดและกำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุง ตัวสะพานเป็นสีดำเพื่ออำพรางไม่ให้โดนระเบิดในช่วงสงคราม ในอดีตสะพานดำนอกจากจะเป็นสะพานสำหรับการเดินทางโดยรถไฟแล้ว ยังเป็นทางสัญจรทางเท้าของชาวบ้านเพื่อข้ามไปยังบ้านศพตุ๋ย บ้านบ่อแฮ้ว บ้านทับหมาก และบ้านดง อุโมงค์ขุนตาลหรือถ้ำขุนตาล เป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาว หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร และตั้งอยู่จุดที่สูงสุดของเส้นทางรถไฟในประเทศไทย เปิดใช้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด อุโมงค์ขุนตาลตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล บนทางรถไฟสายเหนือ ระหว่างสถานีแม่ตาลน้อย อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง กับสถานีขุนตาล อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ปากอุโมงค์ก่อด้วยอิฐสีแดง และมีตราครุฑสีแดง บนพื้นเหลือง ติดอยู่เหนือปากอุโมงค์ บริเวณโดยรอบถูกโอบล้อมด้วยเขาทั้งสามด้าน มีบ้านเรือนของชาวบ้านรายล้อม และเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อขุนตาล และศาลพระยาเบิก สร้างขึ้นใหม่ สะพานขาวทาชมพู เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด มีรูปทรงโค้ง ทาสีขาวในแบบสถาปัตยกรรมตะวันตก เป็นสะพานประวัติศาสตร์ที่ถูกท้าทายในการสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กแทนการสร้างด้วยเหล็กเพียงอย่างเดียว ซึ่งทนต่อแรงสั่นสะเทือนและอ่อนตัวได้ดีกว่า เพราะเนื่องมาจากสะพานขาวทาชมพูถูกสร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จึงไม่สามารถหาเหล็กมาสร้างสะพานได้ แต่ด้วยการคำนวณ และการควบคุมงานที่ยอดเยี่ยมของนายพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบูรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินจึงทำให้สะพานขาวทาชมพูยังคงใช้งานได้จนถึงปัจจุบัน สถานีรถไฟลำพูนอยู่ห่างจากสถานีรถไฟเชียงใหม่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร เป็นอาคารขนาดเล็กทรงมะนิลา ได้รับอิทธิพลจากยุโรป และมีความโดดเด่นกว่าสถานีรถไฟทรงมะนิลาหลังอื่น จึงมีแบบแปลนที่แตกต่าง รวมถึงเอกลักษณ์การก่อสร้างคือช่องลม และค้ำยันหลังคาทรงโค้ง สถานีรถไฟเชียงใหม่ หรือสถานีปายราง เปิดทำการเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ อาคารหลังแรกเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กชั้นเดียว และเคยใช้เป็นที่รับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน ประพาสมณฑลพายัพ ต่อมาในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ถูกเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรทิ้งระเบิดพังพินาศ ผู้โดยสารที่เดินทางด้วยรถไฟจึงต้องขึ้นลงที่สถานีป่าเส้า จังหวัดลำพูนแทน หลังจากสงครามสงบ จึงได้สร้างสถานีรถไฟขึ้นมาใหม่ และใช้จนถึงปัจจุบัน ในรูปแบบของสถาปัตยกรรมแบบไทยภาคกลาง ประยุกต์กับรูปแบบสถาปัตยกรรมตะวันตกในการออกแบบผังอาคาร ส่วนผนังชั้นบนของอาคาร เป็นรูป Half Timber เส้นทางรถไฟระหว่างลำปางถึงเชียงใหม่ ยังคงมีทัศนียภาพที่งดงามของขุนเขา ป่าไม้ ทุ่งนา แม่น้ำลำห้วย ทุ่งดอกบัว โดยผ่านจุดแวะชมต่างๆ และเคยมีการจัดกิจกรรมท่องเที่ยว สายวัฒนธรรมลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ เนื่องจากการเดินรถไฟเพื่อการท่องเที่ยวในปัจจุบันขาดความต่อเนื่อง และการรถไฟแห่งประเทศไทยมีแผนงานในการปรับปรุงขบวนรถไฟเพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ และเส้นทางสายลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ เป็นหนึ่งในเส้นทางของแผนดังกล่าว อีกทั้งด้วยภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว อันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต้องเร่งปรับตัว และสร้างนวัตกรรมด้านการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและรองรับนักท่องเที่ยวที่จะกลับมาหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย งานวิจัยบนเส้นทางล้านนาเลเนซอง การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์บนเส้นทางประวัติศาสตร์รถไฟและย่านการค้าของกลุ่มจังหวัดล้านนาตอนบน เป็นการประสานความร่วมมือระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน จังหวัดเชียงใหม่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปางและเชียงใหม่ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปาง ลำพูน และเชียงใหม่ กองบังคับการตำรวจภูธรภาคห้า สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภาคเหนือ และมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล องค์ความรู้ในการพัฒนาการท่องเที่ยวรถไฟ และย่านเมืองเก่า สนับสนุนสรรพกำลังและทรัพยากร ให้ความช่วยเหลือในด้านกลไกการประชาสัมพันธ์ ความร่วมมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากการวิจัยสู่สังคมและชุมชน เพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทย